วันนี้บิรุซังก็อยู่ที่ดับลินนะครับ ตอนนี้บิรุซังก็กับคุณนายแม่กำลังทำอะไรกันเอ่ย
กำลังจะไปลงเรือ
กำลัง
ล่องทะเลไปถึง
เรือลำข้างหลังเนี่ยบิรุซังกับคุณนายแม่กำลังจะไปลงเรือนะครับล่องจาก
Howth
Dublin City centre นะไปที่ Dunlaoghaire นะ แล้วก็จากนั้นก็ไปที่ Howth แล้วจาก Howth เสร็จแล้วก็กลับรถไฟกันไปหาอะไรกินกลางวันที่ Howth กันนะ เป็นเมืองชายทะเล ก็ล่องทะเลประมาณ 150 นาทีนะเขาบอก คนละ 28 ยูโร เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกัน
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยแล้วมันออกสมุทรมหาสมุทรหรือเปล่า
อะไร
ออกทะเลอย่างเดียวเหรอ
ก็ทะเลระหว่าง ไอร์แลนด์กับอังกฤษไง เป็นทะเลอยู่ตรงกลางนั่นแหละ
อ๋อ
ออกวิ่งไปก็ 150 นาที เดี๋ยวไปขึ้นเรือกันไปซื้อ ตอนนี้เรือมาละ 11 โมงเช้า นี่ไง Dublin Bay Cruise นะ จาก Dublin City Centre ออก 11 โมงนะ ไปถึง Howth นะเราจะขึ้นอันนี้กัน
ขึ้นมาหน่อยสิ
อันนี้นะให้ดูรอบๆDublin Bay ก่อนนะ จะเห็นว่ามีสะพานฮาร์ปนี้คงจำได้ในคลิป River Dance นะเขามาเต้นกันบนสะพานเนี้ย เป็น แถว River Dance ที่ยาวที่สุดในโลกนะ แล้วก็ ตรงข้ามฝั่งนู้นก็จะเป็นConventional Center นะ ก็จะเป็น มองตรงนี้มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดมองด้านข้างเนี่ยไอ้แท่งกลมๆเนี่ยมันจะเอ็นเอ็นเหมือนแบบหอเอ็นหนุนปีซ่าเนี่ยมันเป็นดีไซน์ของเขา แล้วเกิดสมมุติใครอยากจะไปอังกฤษไปลิเวอร์พูลอะไรเนี่ยนะ ก็จะขึ้นเรือตรงท่าเรือตรงนี้ได้เลยเนี่ย แล้วก็ข้ามไปลิเวอร์พูล หรือบางทีก็จะเป็นแบบ cruise ก็มาจอดตรงนี้ให้เที่ยวในเมืองดับลินอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็อยู่หลังบ้านบิรุซันเองเดินมาแป๊บเดียวถึง 10 นาที ส่วนอันนี้นะ ผับอันนี้ชื่อว่า The Ferryman นะ อันเนี้ยมันจะเป็นผับที่แบบว่ามีชื่อเสียงมากเหมือนกันนะ คนจะนิยมมากัน แต่ตอนนี้เช้าอยู่คนไม่ค่อยมา คนจะมาแบบดึกๆอะไรเงี้ย โอ้โห คนจะแบบแน่นมาถึงกลางถนนเลย อันนี้ไม่ได้เวอร์นี่คือเรื่องจริง ๆ นี่แล้วตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นของAdmiral William Brown นะเขาบอกเป็นอะไรเนี่ย Founding Father of the Argentine Navy
พ่อของ โอ้ย
อยู่หน้าท่าเรือนี้เอง
เหมือนกันนี่เลย
นี่เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว คนละ 28 ทั้งหมดก็ 56 ยูโรนะ Dublin Bay Cruise นะนี่ เขาบอกเรือลำนี้จุได้ 125 คนแหละ อ่ะคุณนายแม่ขึ้นเรือไปละ นี่ขึ้นเรือมาละเขาก็จะมี อธิบายวิธีการใช้ เขาเรียกอะไรแพลอยน้ำแพชูชีพ ก็แค่กระตุกลงไปแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นบ้านให้เราอยู่ในทะเล นี่แพนี้ก็คือตรงนี้นี่เอง มีตุ่มๆสองตุ่มนี้แล้วก็มีข้างๆอีกตุ่มหนึ่ง ขึ้นมาบนเรือเรียบร้อยแล้วคุณนายแม่นั่งอยู่ตรงมุมนั้นเห็นไหม อันนี้ยืนขวางหน้าห้องกัปตันเรือเลยเนี่ยตอนนี้เรือยังไม่ออก นี่อันนี้ก็เป็นบริเวณท้ายเรือนะแล้วท้ายเรือเนี่ยเราสามารถลงไปข้างล่างได้ด้วย อันนี้คุณนายแม่อยู่ข้างล่างแล้วนะ
นี่ ใน cabin
อันนี้เป็นตูดเรือนะท้ายเรือนะ ในนี้เขาบอกมี Wi-Fi ฟรีออนไลน์ด้วยแหละออนไลน์ได้ฟรี
มีบาร์ drink ด้วย
นี่ ก็มีที่ขายเครื่องดื่มอย่างเงี้ย ดูข้างหน้าสิ
มีบุหรี่
อันนี้คือข้างในเรือ ขึ้นไปข้างบนนะ ขึ้นตามมั่งอ่ะ
学生の頃にたくさん聞きました。
Ladies and gentlemen, welcome aboard the St. Bridget. Could we have your attention, please, for a brief safety announcement? For your comfort and enjoyment, our snack and drinks bar and toilet facilities are located downstairs in the lower inside cabin. Children must be supervised at all times by a parent or guardian while on board.
อุ้ยสะพานเปิดแล้วด้วยเนี่ยสะพานเปิด
East Link Bridge. Right ahead of us now, and opening up to allow us sail through, is the East Link Bridge. The construction of the East Link Toll Bridge began in 1983 and was opened to public use on the 21st of October 1984. A span can be raised for upriver traffic, and 137,000 vehicles cross every week.
วันนี้เพิ่งเคยเห็นสะพานนี้เปิด นี่อพาร์ตเมนต์เพื่อนบิรูซังอยู่ตรงนี้นี่เอง
ขาวขาว
เนี่ยห้องนี้เอง
ป่า
ห้องนี้แหละเมื่อวานบิรูซังก็มากินอาหารห้องนี้แหละ อุ้ยวันนี้น้ำนิ่งมากเลย แต่ไหลลึกเปล่าไม่รู้ เนี่ยสะพานที่เราลอดใต้เราข้ามมา เนี่ยตรงนี้เป็น Dublin Port นะก็จะมีแบบรับส่งสินค้าอะไรตรงเนี้ย แล้วก็ port แบบนั่งเรือไปต่างประเทศก็ตรงนี้แหละ
กินอยู่นะ
ส่วนฝั่งตรงข้ามนี้ก็จะเป็นซันดี้เมาส์นะซันดี้เมาส์ก็เป็นแถบพวกคนรวยเขาอยู่กัน เนี่ยบ้านคนรวยอยู่แถวๆนี้แหละ นี่เรากำลังจะออกทะเลเวิ้งๆกัน อันเนี้ยภาษาไทยก็คือประภาคารนั่นเอง ส่วนภาษาอังกฤษก็คือพระภาคาร
The lighthouse is built on the South Bull stone wall, which commenced construction in a westerly direction in 1767, replacing a wooden type wall. It consists of two thick stone walls, 8
อันนี้อะไรอ่ะ วิ่งมาให้โดนตรงนี้เหรอ มันเป็นเลนเรือแน่ๆเลย
มีไอ้
โอ้อันนี้เข้ามา sail กันด้วย Sail ก็คือล่องเรือเรือใบอย่างเงี้ย
ใช่
คุณนายแม่นั่งจองอยู่คนเดียวตรงนี้เลยนี่ อยู่ตรงหัวเรือเลย
ตีตั๋วนั่งตรงนี้เลยเหรอที่ห้องข้างล่างไม่อยากนั่งมองไม่ชัด
เนี่ยนี้มีเรือเดินสมุทรที่วิ่งมาจากอังกฤษด้วยนี่ นี่ถ่ายให้ดูในห้องกัปตัน เขามีพวงมาลัยเรือตรงนี้นะแต่เขาไม่ใช้เขาจะมีจอยสติ๊กอยู่บนมือแล้วเขาก็โยกจอยสติ๊กไปแค่นั้นแหละ
อยู่บนหน้าขาป่ะน่ะ
เนี่ยถ่ายเข้าไปในห้องนะเห็นไหมเขา ถือไอ้แท่ง จอยสติ๊กอันนี้อันเดียวในการควบคุมเรือ
นะปัก
นี่เราก็กำลังถึง Dunlaoghaire แล้วนะ ตรงนี้ก็จะมีพระพราคารตรงนี้อีกหนึ่งที่ เรือใบ
พายด้วย
อันนี้เขาเรียกอะไรกันเนี่ย
เออพายแข่งด้วย
เขาเรียกอะไรนะ อะไรอะไร board wakeboard หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
เขาเรียกบอร์ด
เหมือนพายเรือ
แต่ว่าเออ ยังอยู่
อ๋อกำลังโต้คลื่น นี่อันนี้เราเข้ามาที่ Dunlaoghaire เรียบร้อยละ มันจะเป็นที่จอดเรือยอชต์ไงตรงเนี้ย
เรือนั้นคงแล่นเรือ
เรือกำลังเข้าท่า นี่เราก็มาลงเรือที่ Dunlaoghaire เรียบร้อยแล้วบิวซังลงมานี่เรียบร้อยแล้วลงได้ครึ่งชั่วโมงนะเขาให้เดินเล่นครึ่งชั่วโมง ขำๆแล้วก็ขึ้นเรือไปลงอีกที่หนึ่ง ระหว่างรอเรือออกก็มาอันนี้เลย Fish and Chip นี่ 8.5 ยูโร นี่เขากำลังทำให้อยู่นี่เอาปลาตรงนี้ไปทำดูสิมันน่ากินจริงๆนะอันนี้ก็เป็นกุ้งนะแต่ว่าเอาเป็น Fish and Chip ไปนี่เขากำลังทอดอยู่ โอ้นี่ไง Fish and Chip ของบิรูซัง เอาไปกินดีกว่า ต่อไปจะเป็นการกินโชว์ เนื้อปลา
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆอร่อยแบบไม่ได้เวอร์มันร้อนสดๆเลยอ่ะมันกรอบ หนังข้างนอกมันกรุบกรุบกรอบกรอบ
เนื้อปลาหวาน
แล้วบีบมะนาวลงไปสุดยอดกินกับมันฝรั่ง
Fish and chips
finale จริงๆ
Fish and chips
ยอด
นี่ดูสิเห็นไหม
ดูแต่แม่กินสินะ อร่อยไหมนะ
อร่อย
ยังมีคนยืนตกปลากันเยอะแยะเลยเนี่ย คุณนายแม่ล่องทะเลอยู่
ใฝ่ฝันมาก
มีคลื่นดี
ชอบชอบมีคลื่นด้วย
เออดีมีคลื่นนี้ชอบชอบ
เออชอบชอบชอบ
ค่อยไม่น่าเบื่อหน่อย ต้องมีคลื่นแรงๆให้มีคลื่นแรงๆเลย
ต่อ
นี่เรากำลังขับเข้าไปที่ Howth อยู่
In James Joyce's classic novel, Ulysses. The magnificent structure we can now see is the Baily Lighthouse, which was constructed in 1814 on the site of an earlier lighthouse built in 1667. Baily Lighthouse was the last Irish lighthouse to become automatic, as the final lighthouse keeper left in 1997. For you techie people in our company today, the light source is a 1,500 watt, 100 volt electric lamp. The light is permanently exhibited every 20 seconds, with a range of 26 nautical miles. To the east,
ดูตรงนี้มีหน้าผา หน้าผาหน้า ประภาคาร ตรงนี้เรือนี้เขาจับปลาอยู่นี่เขามีกระชังปลาอย่างนี้ด้วย
เออค่ะ แล้วพูด
วันนี้ก็แบบล่องเรือใบอันเล็กๆ เข้ามาในเวิ้งท่าจอดเรือของ Howth นี่เรือยอชต์เต็มไปหมดเลย ตรงนั้นเห็นเสากระโดงตรงนั้นนะ มีแต่เรือยอชต์ทั้งนั้นเลยนะ
เรือใบที่อยากซื้ออีก
ตรงนี้มีแมวน้ำด้วย แมวน้ำมันเป็นคู่ๆมา จูจีกันตรงนี้ แมวน้ำน่ารักอ่ะ อุ้ย จำเสียง อุ้ยดูแมวน้ำ แมวน้ำโผล่มาดู
เด็ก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 
ลงจากเรือเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เกือบบ่าย 2แล้วมาหาอะไรกินกันบน Howth นี้ เขาบอกว่าร้านเนี่ยนะร้าน Brass Monkey เนี่ยอร่อยมากเลยได้รับรางวัลอะไรก็ไม่รู้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกินนี้กันเขาบอกว่าลดต้อง 15% นะ ขึ้นเรืออันนี้แล้วก็เราจะลด 15% ด้วยคุณนายแม่อยู่ฝั่งนู้นแล้วนะ นี่อันนี้ก็คือในร้านนะนี่ คุณนายแม่กำลังนั่งกินน้ำรินน้ำอยู่ นี่อย่างแรกมาก็มีคาลามารีคืออันนี้เลยนี่ ก็จะเป็นพวกปลาหมึกทอดมีปลา มีอะไรย่างไม่ใช่อย่างแรกคือทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้ว นี่นะในนี้มันก็จะมีปลาซาดีนปลา อะไรนะ ปลาเฮกมีปลาแซลมอนแล้วก็มี
แมคเคอเรล
แมคเคอเรลใช่ในนี้ย่างๆอยู่ในนี้
มันนี่ปลาอะไร
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคาลามารีก็คือพวกปลาหมึกทอดอะไรเงี้ย
นี่ปลาอะไรอ่ะ
วันนี้เราก็เข้ามาร้านขายของร้านขายอาหารที่ Howth นะ โอ้ยตลาดนี้สิ ปลาของสดๆเยอะแยะไปหมดเลย อุ้ยน่ากินจริงๆเดี๋ยวนี้ปลาพวกนี้ อุ้ยดูมีปลาลมควัน มีกุ้ง อุ้ยปูก็น่ากินแถมมีกั้งด้วยอุ้ยน่ากินไปหมดเลยนี่ซีฟู้ดที่นี่ อุ้ยปลาหมึกเนี่ยเหมาะสำหรับใครทำหนูท้องเลยเนี่ย อุ้ยมีหอยแมงภู่ก็มี มีปลาแซลมอน ปลาคอส โอ้นี้ก็เป็นร้านขายอาหารทะเลอีกร้านหนึ่งนะ มีขายอาหารทะเล นี่อันนี้ก็เป็นราคาของที่เขาขายที่นี่กันนะว่าแต่ละอันอะไรเท่าไหร่ดูกันเอาเอง โหตัวนี้มีปูมี หอยแมลงภู่นี่อันนี้มีหอยนางรม หอยตลับก็มี หอยตลับก็ไม่แน่ใจ อุ้ยส่วนนี้อันนี้ lobster โหตัวใหญ่ ยิ่งข้างบนยิ่งตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่มากข้างบนนี้ใหญ่สุดๆเลย มันช่างน่ากินอะไรเช่นนี้ อุ้ยนี่ lobster นี่ตัวใหญ่กว่าอีก ใหญ่มากๆเป็นๆด้วย นี่บน Howth นะ วันอาทิตย์ก็มีคนมา ปิกนิกกันแถวๆนี้เยอะแยะเลย อันนี้เดินเข้ามาที่ Howth Market นะร้านแรกเลยก็เจอนี่เลย โอ้โหคัพเค้กนี่สวยสดงดงามอย่างยิ่ง น่ากินมากเลยอ่ะดูสิ โอ้ถ้วย 1.5 อันนี้ก็ไม่แพงนะเนี่ย แล้วดูเขาซื้อแบบว่าใส่เป็นบล็อกอย่างนั้นแบบสวยมากเลย นี่เขาก็มีอาหารขายด้วยตรงนี้ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มี เกี๊ยวซ่ามี กุ้งเสียบไม้แล้วก็กุ้งสลัดอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นร้านขายพวกเครื่องไม้ต่างๆ อ่ะกินเสร็จเรียบร้อยละวันนี้เที่ยวเสร็จเรียบร้อยมา ล่องเรือจากCity Centre มาที่ Howth เรียบร้อยละ สนุกไหม
โอ้โห อากาศเย็น
อากาศเย็นมากแต่ว่าตอนนี้
แจ๋แจ๋
อากาศ แดดแจ๋แล้วแล้วก็อากาศเริ่มอุ่นๆละ แล้วก็ตามข้างๆร้านดูสิเห็นไหมฝรั่งเขามานั่งกินแบบว่าเขาตากแดดกินข้าวกันนะ
กินอาหารกลางวัน
เราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากตากแดดกินข้าวเพราะว่าเราคนไทยเราก็ขอ
หลบเข้าไป
หลบไปร้านข้างในหน่อยละกัน เดี๋ยวครั้งหน้าบิวไซจะพาไปที่ไหนติดตามตอนต่อไปนะสำหรับนี้ไปละบ๊ายบาย อันนี้ก็เป็น สถานีรถไฟนะโอ้สวยสวยสวย